วันนี้น้ำตาลมาตรวจเช็คความเรียบร้อยก่อนส่งมอบนะคะ แต่ว่าวันนี้เรามาดูกันว่าคันนี้เป็นรุ่นอะไรนะคะ เป็นรุ่น Everest แน่นอนเนาะพี่ๆ แต่ว่าคันนี้เป็นรุ่น Everest Sport บวกออปชั่นความปลอดภัยนั่นเองค่ะนะคะสำหรับราคาตัวรถอยู่ที่ 1,585,000 บาทนะคะ แต่ว่าคันนี้เป็นสีขาวมุกเนาะสีพิเศษเพิ่มราคารถอีก 12,000 บาทเท่านั้นค่ะ มาดูกันว่าแต่งอะไรบ้างนะคะ ด้านหน้ากระจังหน้าเรนดอนค่ะนะคะ เท่ๆแบบนี้เห็นแต่ไกลแน่นอนค่ะนะคะ ไฟหรี่สีส้มค่ะนะคะ แถบสติกเกอร์น้ำเงินแดงเด่นๆค่ะนะคะ สเกิร์ตหน้าค่ะ ใช้เป็นงานวิกเตอร์ค่ะ ด้านข้างค่ะ คิ้วล้อวิกเตอร์ค่ะ ส่วนแม็กนะคะอย่างเท่เลย OAC นะคะ สีดำกริบเงินค่ะ ยางเนี่ยเป็นยาง ซูแม็กค่ะนะคะ ดอก AT All Terrain นั่นเองค่ะ มาด้านข้างกันต่อเลยนะคะ wrap สติกเกอร์ครึ่งคันแบบนี้ค่ะ สีดำเงาเพิ่มความหรูหราให้รถคันนี้นั่นเองค่ะนะคะ ด้านหลัง คาดไฟท้ายนะคะ ไฟเบรกเอเวอเรสต์แบบนี้เท่ๆเข้าไปอีกค่ะนะคะ สเกิร์ตค่ะ เป็นงานของวิกเตอร์ค่ะ ปลายท่อเลือกเป็นปลายท่อเหลี่ยมนะคะ สีดำด้านแบบนี้เลย พี่ๆท่านไหนมองหารถ Ford Everest อยู่นะคะ ไว้ใจน้ำตาลได้แต่งหล่อแน่นอนค่ะ โทรหาน้ำตาลเลยค่ะ ที่เบอร์โทร 080-711-8244 ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ ไปแล้วนะคะ